เจริญนะครับผมชื่อฝ่าฝันแสงอาทิตย์นะครับ มาจากจังหวัดเชียงใหม่ ครับ พอ ช่วงที่ผ่านมา 2-3 ปีนี่เกิดสถานการณ์โควิดระบาด งานที่จะมารวมตัวกันแบบนี้ของชาวอโศกนี่ก็ว่างเว้นไปนาน พอได้ข่าวว่าที่ปฐมอโศกจะจัดงานพุทธาภิเษก ในช่วงมาฆบูชาก็โหดีใจเลยก็ชวนแม่บ้านคุณโยเนี่ยมาด้วยกันเลยนะ แล้วก็พอมาปุ๊บก็ได้ประโยชน์จริงๆตลอด 44 ปีที่เป็นชาวอโศกมาเนี่ยก็ได้นำธรรมะชาวอโศกเนี่ยไปปฏิบัติตน นะครับก็ อยู่ในฐานมีครอบครัวคือฐานโสดาบันเราก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้พอสมควร เรียกว่าถ้าพูดในหมู่พวกเราจริงๆเราก็มั่นใจว่าเกิดมาชาตินี้ไม่ขาดทุนแล้ว ตายไปก็ไม่กลัวว่ายังไงก็มีโอกาสได้กลับมาเป็นคนอีกอะเพราะว่าเราปฏิบัติฐานโสดาบันมา40 กว่าปีผมลุกคลุกคลานมาเยอะก็ได้ประโยชน์อย่างมากในการปฏิบัติธรรมก็ รู้สึกมีความภูมิใจที่เกิดเป็นอโศกเรียกว่าชาตินี้เกิดครึ่งชีวิตมอบให้กับอโศกศาสนาไปแล้วก็มั่นใจว่าไม่เกิดมาเสียชาติเกิดครับขอบคุณครับ